สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้พี่ก็มาทักทายกันนะครับใน Facebook Club to Teen ของเรานะครับผม วันนี้นะครับพี่ก็ มีเรื่องมาพูดคุยกับน้องๆหลายเรื่องเลยนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับ พี่ก็ พูดคุยกับน้องม หกนะครับน้องมอื่นฟังได้นะครับไม่จำเป็นน้องๆม หกอย่างเดียวนะครับ ก็นะครับม หกนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการอ่านหนังสือและเตรียมตัวสอบนะครับแล้วก็บางที่ก็เริ่มมี ที่สอบแล้วนะครับอย่างเช่นมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับหรือมศวนะครับก็เริ่มสอบแล้วนะครับพี่ก็ อัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับใน Facebook ของเรานะครับ ก็ไปเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับ น้องๆคนไหนนะครับที่จะแนะนำข้อ เนื้อหาอะไรเพิ่มเติมนะครับก็แนะนำใน Facebook ของเราได้เลยนะครับ Facebook ครับ ทู ที นะครับ ก็พี่ก็ฝากนะครับมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันใน Facebook ครับ ทู ที เลยครับทุกเรื่อง นะครับ ไม่เว้นเรื่องเรียนก็พูดคุยได้เลยนะครับไม่ยกเว้น นะครับ ก็สำหรับน้องม หกก็ใกล้สอบนะครับก็ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นความสำคัญกับเรามากนะครับ แล้วก็เรื่องการอ่านหนังสือนะครับ ก็อย่าพยายามหักโหมมากนะครับดูแลสุขภาพเป็นสำคัญ แล้วก็สำหรับเรื่อง เครื่องดื่มนะครับก็แนะนำไปแล้วนะครับในเทปแรกนะครับก็แนะนำไปอีกรอบนึงก็เป็น แอปเปิลใช่ไหมครับของพี่วะนะครับแล้วก็จะมี แบรนด์ลังนกแบรนด์ซุปไก่สกัดแล้วก็โปรตีนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนไหนที่มีอะไรเพิ่มเติมก็มาพูดให้เพื่อนๆและน้องๆฟังได้นะครับ ก็เรื่องอ่านหนังสือนะครับก็ให้แบ่งเวลานะครับ ก็มีเวลาว่างก็อ่านทบทวนนะครับอ่านหนังสือไม่ใช่อ่านแต่ทฤษฎีนะครับขอให้น้องทบทวนด้วยการทำโจทย์นะครับ ทำโจทย์เป็นการทบทวนเนื้อหาที่ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดจริงๆนะครับพวกพี่ผ่านกันมาแล้วนะครับ ก็ สำหรับ โรงเรียนของเรานะครับ มีปัญหาเยอะนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ที่อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่อง ของการทะเลาะวิวาทนะครับ มีจำนวนครั้งในการทะเลาะวิวาทมากขึ้นนะครับ มีความถี่มากขึ้น มาตรการของโรงเรียนก็เช่น ตักเตือนอะไรประมาณนี้มีการเพิ่มกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นการแก้ปัญหา ที่เฉพาะหน้านะครับสำหรับการแก้ปัญหาโดยทั่วไป พี่ก็คิดว่าต้องเริ่มจากน้องๆก่อนนะครับ ถ้าน้องๆมีจิตสาธารณะคิดถึง ผลกระทบ ที่มีต่อคนอื่นนะครับน้องก็ จะสำนึกได้เองนะครับว่าเราควรทำตัวอย่างไรนะครับ ก็สำหรับ เรื่องการทะเลาะวิวาทก็จะมีการชกต่อยใช่ไหมครับ การชกต่อย ก็ อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการ ไม่เคารพ รุ่นกันนั่นเองก็คือ รุ่นน้อง ทะเลาะกับรุ่นพี่รุ่นพี่ทะเลาะกับรุ่นน้อง เป็นการแสดงถึงความไม่เคารพรุ่น ถ้าน้องลองมาอยู่ในมหาลัยน้องจะรู้ว่า สิ่งที่น้องทำนั้น มัน ช่างตรงข้ามกันจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเรื่อง อ่าเสื้อผ้านะครับ ก็ให้เอาใส่เสื้อใส่ในกางเกง แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ ให้สมกับ การเป็นนักเรียน นะครับเรามาเป็นนักเรียนเราไม่ได้เป็นนักเลงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสำหรับเรื่องผมนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็มีมาตรการอะไรเยอะแยะนะครับของโรงเรียนนะครับ ก็ขอให้น้องปฏิบัติตามนะครับ สำหรับน้องคนไหนที่อยากไว้ผมยาวจังๆเลยนะครับ มาอยู่มหาลัยน้องก็สามารถไว้ได้นะครับ แต่น้องก็จะรู้ว่า ผมยาว มันไม่ดีนะครับ ผมสั้นสบายสุดนะครับมันผมยาวมันจะร้อนอึดอัด ก็ สำหรับน้องก็ให้ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนนะครับ สำหรับพี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ฝากน้องๆนะครับ ในเรื่องของ สุขภาพนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ดูแลตัวเองให้มากๆนะครับ ทำกิจกรรม นะครับก็ทำด้วยความเต็มใจทำเต็มที่นะครับเรื่องเรียนมาก่อนกิจกรรมเสมอนะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ